เจอตัวทันทีนะคะ นั่นก็คือหนอนกินใบนั่นเองค่ะทุกคนรีบกำจัดเลยนะ วันเดียว ใบบอนสีหายไปในพริบตาเลยนะคะ แม่จิ๋มใช้แล้วนะคะ บอนสีสีสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะใบฉ่ำใบใหญ่มาก และที่สำคัญนะคะ แทงหลอดแทงหนอออกมาเรื่อยเลยค่ะ ล้นกระถางเลยใบดกมากนะคะ เขียวเงางาม ไม่เกิดโรค ใบเหลือง ใบจุดใบด่างที่เกิดจากเชื้อราค่ะ เจอแล้วค่ะ ทั้งบำรุงป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโรคพืช ในสูตรเดียวจบเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ หอยทากกัดกินใบหรือว่าหนอนกัดกินใบต้นไม้ค่ะ พร้อมกับบำรุงให้เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ ใบสีสวยด้วยทำอย่างไรเป็นสูตรง่ายๆ หาของก็ง่ายค่ะทุกคน ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เคล็ดไม่ลับในการดูแลต้นไม้พืชผักสวนครัวที่บ้านแม่จิ๋มนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำส้มสายชูค่ะทุกคน มีน้ำยาล้างจานนะคะ มีผงซักฟอก มีปูนขาวค่ะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ชีวภาพที่แม่จิ๋มใช้ดูแลต้นไม้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ขี้เกียจทำปุ๋ยใช้เองนะคะแม่จิ๋มก็ใช้สลับกัน ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีมากนะคะ ก่อนอื่นวันนี้ใครมีปัญหาเรื่องมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ มารบกวนต้นไม้นะคะ มาใช้สูตรนี้แบบบ้านๆกันเลยค่ะทุกคน น้ำยากำจัดศัตรูพืชแมลงนะคะแม่จิ๋มจะใช้ผงซักฟอกค่ะหนึ่งช้อน น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อน น้ำยาล้างจานใช้เป็นสารจับใบนะคะหนึ่งช้อน จะทำให้ยา กำจัดแมลงของเราที่ทำเนี่ยค่ะมีอายุได้นานขึ้นนะคะ ไปเกาะตามตัวของมดหนอนเพลี้ยด้วย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำยากำจัดแมลงแล้วค่ะทุกคนนี่แม่จิ๋มก็เตรียมน้ำใส่กระบอกฉีดนะคะ เรียบร้อยแล้วสองลิตร ใส่น้ำสองถึงสามลิตรได้เลยค่ะ เทลงไปเลย ได้น้ำยากำจัดศัตรูพืชมดเพลี้ยหนอนแมลงเรียบร้อยจ้ะ มะกรูดค่ะทุกคนทุกคนดูนะ ใบใหม่แต่ออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกคุณผู้ชมดูนะโดนกัดกินใบหมดเลยค่ะเนี่ย หอยทากบุ้งหนอนนะคะ เนี่ยโดนกัดกินเรียบเลยค่ะทุกคน นี่ใบใหม่เพิ่งแตกออกมานะคะ หลังจากที่ใช้ไปค่ะ ใช้สูตรนี้วิธีนี้กำจัดมดหนอนแมลงได้เลยจ้าทุกคน น้ำยาเรานี่แหละนะคะ ฉีดพ่นเลยตามใบนะคะ ช่วงเย็นๆค่ำๆหรือไม่ก็เช้ามืดค่ะ
ช่วงนี้ระบาดหนักนะคะแม่จิ๋มก็จะฉีดพ่นสัปดาห์ละสองครั้งค่ะทุกคน แต่ถ้า ไม่มีเยอะมากเราก็ใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ บอนสีที่บ้านแม่จิ๋มนะมีเพลี้ยไฟเยอะมากเลย ไปสังเกตดูได้นะใครปลูกบอนสีนะคะ เพลี้ยไฟนี่จะอยู่ตามกกตามก้านเนี่ยเยอะมาก ใช้สูตรนี้ ป้องกันแล้วก็กำจัดเพลี้ยได้เลยค่ะ
ช่วงนี้อากาศชื้นค่ะทุกคน หอยทากมากัดกินใบเยอะมาก คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห เพียบเลยนะคะ นี่นี่ อือหือ เขาก็จะมากัดกินใบต้นไม้ต้นอ่อนๆของเราค่ะ เยอะมากๆ เนี่ย มีวิธีง่ายๆมาแนะนำค่ะ ใครมีปัญหาหอยทากหอยเวียนเยอะแบบนี้นะคะ นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลย ปลอดภัยสำหรับต้นไม้แล้วก็ตัวเราด้วยค่ะ แม่จิ๋มใช้สิ่งนี้นะคะ ปูนขาวโดโลไมต์นะคะ ทำจากเปลือกหอยเผาไฟบดค่ะทุกคนเนี่ย
วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราเห็นหอยทากเป็นตัวหรือว่าหนอนมดเนี่ยค่ะ เราสามารถโรยลงไปโดนตัวเขาได้เลย เขาจะไปเกาะหรือว่าไปอุดตันรบกวนระบบหายใจตามรูขุมขนของหอยทากหรือว่าหนอนนะคะ ทำให้เขาตายได้ขาดอากาศหายใจเลยล่ะค่ะ หลังจากรดน้ำหรือว่าให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะ เราค่อยนำปูนขาวมาโรยรอบๆกระถางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงผัก หรือว่าจะเป็นกระถางแบบนี้โรยรอบๆได้เลย หอยทาก มดเพลี้ยหนอนจะไม่มารบกวนเลยค่ะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะ คุณผู้ชมจะเห็นผลลัพธ์ดีเกินคาดเลยค่ะ โอ้โห เพลี้ยไฟค่ะทุกคน เกาะอยู่ตรงกกตรงตรงก้านนะคะ บอนสีแม่จิ๋มเลยเนี่ยค่ะ หลอดใหม่ที่แทงออกมานะคะ เขาจะไหม้ไปเลยนะ จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำเลี้ยงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรีบจัดไปเลยค่ะ จัดหนักเลยนะคะทุกคน ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นได้เลย น้ำส้มสายชูจะมีกลิ่นฉุนรุนแรงนะคะ มดหนอนเพลี้ยแมลงจะไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความเป็นกรดด้วยนะ ถ้าเวลาเราฉีดไปตรงไหนที่แบบว่าเขาไข่ทิ้งไว้ไข่เขาก็จะฝ่อ หยุดชะงักการเจริญเติบโตไม่ฟักเป็นตัวเลยค่ะ โอ้โห นี่เห็นไหมคะ อยู่ด้านหลังใบค่ะทุกคน บอนสีแม่จิ๋มนะ โดนกินใบไปแล้ว ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นเนี่ยเขามีปฏิกิริยาทันทีเลย ฉีดพ่นทั้งใต้ใบบนใบนะคะ ขีดให้ทั่วเลย ยิ่งถ้าเห็นเป็นตัวตัวนะคะ ยิ่งดีค่ะ กำจัดง่าย แม่จิ๋มทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ มาดูผลลัพธ์กันค่ะ หนอนนะคะ แน่นิ่งไปแล้วค่ะทุกคน สูตรกำจัดไล่แมลงง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ อย่าลืมทำใช้กันล่ะ สำหรับใครที่ขี้เกียจทำปุ๋ยใช้เองนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็ขอแนะนำถุงนี้เลยถุงเดียวเกินคุ้มเลยค่ะ
แม่จิ๋มใช้สิ่งนี้ค่ะทุกคน โกยาวนะคะ เป็น อิมิโนฮิวมิกค่ะทุกคน บำรุงตั้งแต่รากใบต้น ยอด ผลดอกได้หมดเลยนะคะ ทำให้ดินดีด้วยต้นไม้เจริญเติบโตงามดีมาก ทีนี้นะแม่จิ๋มพาทุกคนนะมาบำรุงนะคะ ต้นไม้ที่บ้านที่สวนนะคะ ใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวน พืชผักสวนครัวใช้ได้หมดด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน สิ่งทดลองใช้มาสองเดือนเต็มๆค่ะทุกคนผลอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
มาดูผลลัพธ์กันค่ะทุกคน แม่จิ๋มใช้มาเดือนถึงสองเดือนแล้วนะคะ จากตอนแรกต้นเล็กๆ ใบเล็กค่ะ แคะแกนไม่แทงหลอดไม่แต่กอเลย หลังจากที่ใช้ไปทุกคนดูนะคะ โอ้ย พุ่มใหญ่หลอดเยอะมาก ต้นนี้แบบอวบใบใหญ่สีสวยด้วยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มก็จะมาใช้อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ โรยรอบๆเลยค่ะ หลังจากใช้แล้วเราก็รดน้ำตามด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้นะ หอยทาก หอยเวียน บุ้ง หนอนแมลงระบาดหนักมากเลย แม่จิ๋มใช้ปูนขาวเนี่ยค่ะ โรยด้วยนะ โรยทับไว้ค่ะ หลังจากที่รดน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะ ป้องกันหนอนมากัดกินใบนั่นเอง เนี่ยสองกระถางนี้นะคะ ไม่มีหนอน หอยทากมากัดกินใบเลยค่ะ รดน้ำตามลงไป ต่อไปก็จะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ดินร่วนซุยด้วยนะคะ ปูนขาวยังช่วยป้องกันกำจัดโรคพืชด้วยนะคะ ทุกคน อย่างเช่นใบเหลือง ขอบปลายใบไหม้ ใบจุดใบด่างที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ชอบสูตรไหนวิธีไหน เลือกใช้ได้เลยนะคะ จะได้มีต้นไม้สวยๆกันทุกท่านทุกคนค่ะ
เจอปัญหามดหนอนเพลี้ยแมลงกัดกินใบรบกวนต้นไม้ของเราอย่าปล่อยไว้นานนะคะ รีบนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ